อาจารย์คะ
ครับ
หนูอยากรู้ว่าช่วงเนี้ยมีลัคนาราศีไหนบ้างคะที่ทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรก็ปังหยิบจับอะไรก็ดีมีเงินเข้าแบบไม่ขาดมือเลยค่ะ
มีสิประมาณสี่ลัคนาราศีหยิบจับอะไรก็ปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเอาเป็นว่าเป็นคนที่
ค่ะ
มือขึ้นอ่ะ อืมอืมอืมนะ สี่ลัคนาราศีเมื่อกี้นะครับที่น้องไมค์ถามผมว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีเงินเป็นทองใช้เข้ามาไม่ขาดนั่นคือหนึ่ง ลัคนาราศีธนู ธนูเนี่ยดาวโอ้โหเดี๋ยวยิ่งยิ่งดาวศุกร์เดินเข้ามาหาอุดแล้วคุณเอ้ย ยิ่งเฮงยิ่งปังเข้าไปอีกรับทรัพย์รับโชคนะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เฮงมากๆเลยลัคนาราศีธนู ลัคนาราศีต่อไปที่หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง
ค่ะ
เรียกว่ารับทรัพย์รับโชคเงินทองเข้ามาไม่ขาดสายนั่นก็คือชาวลัคนาราศีเมษ
เมษ
เมษ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหรือจู่ๆนั่งๆขับรถอยู่อ้าวปิ๊งโปรเจกต์อะไรขึ้นมาอันหนึ่งเริ่มทำไม่เท่าไหร่ก็มีฐานลูกค้า มีคนคอยแบบว่าคอย support มีเงินหมุนเวียน เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าหยิบจับแล้วมันรับทรัพย์รับโชคไหมล่ะนะลัคนาราศีเมษลัคนาราศีต่อไปหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองรับทรัพย์รับโชคนั่นก็คือชาวลัคนาราศีกุม เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีเงินเข้ามีโอกาสมีลู่ทางแต่กุมมันบางทีมันไม่ค่อยกล้า มันขี้กังวลขี้กลัวก็อย่ากลัวนะฮะพยายาม ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณกำลังจะ outgoing ไปหยิบจับอะไรที่เป็นเงินเป็นทองมันเรื่องสำคัญฉะนั้น ต้องมีความกล้าอย่ากลัวบางคนกลัวเกินไปเลยทำให้แทนที่ จะมีกำไรกำไรเข้ามาอ้าวกลับกลายเป็นว่าอืม เพราะความกล้ากลัวเกินไปนะแต่ดวงกำลังดีแล้วล่ะถ้าเกิดคุณกล้ากลัวอยู่ก็คุณฟังตรงนี้คุณก็รู้แล้วล่ะว่าดวงคุณก็กำลังดีขึ้นฉะนั้น น่าจะเป็นอะไรที่ส่งผลดีนะครับกับชาวลัคนาราศีกุมลัคนาราศีสุดท้าย หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง นะแน่นอนที่สุดลัคนาราศีมังกร คุณจะไปค้าขายออนไลน์คิดไว้ตั้งนานแล้วอืม จดจดจ้องจ้องอยู่เนี่ย ไป survey ดูสินค้าเลยไป survey ดูตลาดเลย ว่าไอ้นี้เราจะทำดีไหมไอ้นี่จังหวะมาแล้วเทรนด์นี้ดีไหมแล้วก็ไปศึกษาเรื่องของการใช้โซเชียลเยอะๆไม่กี่อย่างหรอกนะครับลงทุนทำลงทุนให้เวลากับมันในช่วงนี้เดี๋ยวจะมี income มีความสำเร็จเข้ามา แล้วสี่ลัคนาราศีที่ผมบอกตรงนี้คือทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรก็มีเงินเข้าไม่ขาดมือเนี่ยผมยังบอกตรงนี้อีกด้วยว่า ถ้าคุณไปเริ่มทำนะครับในช่วงจังหวะตรงนี้พอดีในช่วงจังหวะตรงนี้พอดีนะ ต่อให้คุณมองว่ามันมันยาก อืมคนอันนี้คนทำเยอะแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่คุณเลิกคิดเลยต่อให้คนทำเยอะแล้วแต่ถ้าดวงคุณดีคุณก็ทำสำเร็จเข้าใจไหมและนี่คืออะไรน้องไม้
นี่คือสี่ลัคนาราศีนะคะที่ทำมาค้าขึ้นทำอะไรก็ดีหยิบจับอะไรก็ปังเงินเข้าไม่ขาดมือค่ะ
อ่าขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ